ต้องถามขนมสูตรคุณยายอะไรอร่อยใส่อะไรอร่อย
ฮะ
ขนมสูตรคุณยาย
ไส้ขนมเทียน
ขนมเทียนอ่ะต้องใส่อะไรบ้าง
เด็ก
ใส่พริกไทย
น้ำเทียนเหรอ
ครับ
ใส่ไม่ยากหรอกเทียนจะไปทำอ่ะ ไอ้ไปทำถ้ารู้จักทำไปทำขายก็ได้เว้ย
เนี่ยถ้าถามสูตรยายเนี่ยถามสูตรยายนี่ไง
ไปทำขายตรงนั้นแหละ
ใช่
ถามสูตรยาย
ถามสูตรถามสูตรสูตร
สูตรถามสูตร
ถามสูตร
ไอ้เด็กแก
อ่า
ระวังหมานะลูกหนูไม่คุ้นเคย
วิธีผัดไส้
แป้งใช่ไหม
หมาที่เนี่ย
ครับ
แป้ง
ระวังระวังหมา
ตักถุงแล้วก็
เอาแป้ง
ด้วยนะ
เทใส่กระมัง
ครับอ่า
แล้วก็เอาน้ำเปล่าเนี่ย
ครับ
ใส่ไปข้าวให้ทั่วเลยนะ
อุ้ยมามาเผื่อป้ามา
ครับ
ข้าวเราปั้นบัวลอยได้
ครับ
แล้วก็น้ำตาลใส่ไปแต่ต้องเคล้าให้ทั่วนะ
ครับ น้ำตาลเยอะไหมครับ
น้ำตาลก็
ถ้าแป้งถุงหนึ่งกิโล
นี่ยายทำนี่
น้ำตาลเคี่ยว
แป้ง2 กิโลใส่น้ำตาลโลกว่าเอง
ครับ
แต่พอแป้งนะ
ครับ
อ่าแล้วน้ำตาลคือเคี่ยวไหม
แล้วก็ ใส่น้ำตาลไป
ต้องไปเคี่ยวไหมหรือว่าน้ำตาลสดเลยน้ำตาล
ส่วน ไม่ต้องน้ำตาลทรายเนี่ย
บอกไอ้บัวอยู่ข้างล่าง
อ่าอ่า
น้ำตาลทรายสดๆเนี่ยเทใส่ไปเลยเคล้า ให้มันนิ่ม
ครับ
ให้มันละลายเหลวอีกเนี่ย
อืม
เหลวอีก
กินอีกเหรอ
แล้วก็เอาแป้งในถุงนั่นน่ะ
เอาอีกเหรอ
ครับ
เติมไปอีก
ตักเท ไปเคล้าอีก
นัว
ไม่เล่น
เปียก
ไปเรื่อยว่า
ไม่เล่นลูก
แห้งแล้วเปียก
งั้นเถอะ
ดี
เปียกแห้ง
ช้างมันอยู่ที่ไหนอ่ะ
ครับ
ๆมันอยู่ที่นี่อยู่แล้ว
นะ แล้วก็เคล้า
ช้างทวด
ให้ทั่วให้
ทวด
หยิบปั้นได้แหละ
มันอยู่ตรงไหนแล้วอ่ะ
ครับ
แต่อย่าให้แข็งนะ
อืม
ไม่ใช่ปั้นบัวลอยได้นะให้มันนิ่มกับปั้นบัวลอย
ช้างทวดอยู่ตรงไหนแล้วแม่ แม่ช้างทวดอยู่ตรงไหนอ่ะ
อันนั้นนะ แล้วก็หยิบแล้วก็เอาไส้ที่เราปั้น
อ๋อ ช้างป่าเขาใส่บ๊วย
มันสำคัญที่ไส้นะหากเอา
ครับ
ก็ใช่ไง
เนี่ยจะถาม
ยังไม่ทำไส้
อ่ะ
ไส้
เลย
ขั้นตอนต่อไปคือผัดไส้ยังไง
อ่านี่เนี่ย
ไส้เหรอ
สูตรเด็ด
ไส้ก็เอาถั่วแช่ค้างคืน
ครับ
ถั่วซีกนะแช่ค้าง
ถั่วซีก
อ่า
คืนแช่ค้างคืนแล้วก็
อืม
ล้างน้ำนึ่งใส่หวด
อร่อย
ครับ
นึ่งข้าวเหนียวไว้เนี่ย
ครับ
อ่า
นึ่งแล้วสุกดีแล้วก็มาโขก ให้ละเอียด
อ่า
แล้วก็ไอ้ตรงนี้เสร็จแล้วก็เจียว
หัวหอม
หัวหอม
อืม
เจียวหัวหอมให้เกรียมเลยนะ
ครับ
ให้เกรียม
แต่ของยายมีหมูด้วย
ใส่มัน แล้วก็เอาตักขึ้นมาหัวหอมตักขึ้นมา เจียวเสร็จก็ตักขึ้นมาแล้วเอาหมูลงไปผัด
มาน้ำตาลไม่มุดไอ้นี่
หมูเราซอยนะ
อืม
เอาหนังออก
ครับ
อืม
แล้วก็ซอย หั่นบางๆแล้วก็ซอย
เดี๋ยวไปล้างมือ
ให้ คือว่าซอยให้ชิ้นเล็กๆอ่ะ ติดอันได้
ชาวบ้านดูเร็วฝุ่นไหม
เอาผัด ก็ใส่พริกไทยใส่เกลือใส่น้ำตาล
ชาวบ้านดูนี่ฝุ่นไหม
ชิมเอา
น้ำตาลอะไรบ้าง
ครับ
รสฮะ
ชาวบ้านดูนี่ฝุ่นไหมอ่ะ
น้ำตาลอะไรบ้าง
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายไม่ใช่น้ำตาลปี๊บไม่ช่วยไม่ได้
ทราย
ก็
อ๋อน้ำตาลทราย
แล้วเราอ่ะ
น้ำตาลทรายอย่างเดียว
นั่นแหละ ผัด
ก็นี่ไงเห็นไหม
พริกไทยด้วย
อ่า
พริกไทย
หยิบแล้วนะหยิบแล้วนะ
ใส่ชิ
อืม
มรส
อืม
พริกไทยเกลือ
โอเคเอาตกลงไปเลยนะ
น้ำตาลทราย
ครับ
แล้วใส่ผัดให้ทั่วเลยนะ
ครับ
เอาให้มันตกลงไปเลย
น้ำมัน เขียบน้ำมันไม่ได้เขียบน้ำมันติดกระทะไม่
หยอกเล่น
น้ำมันต้องใส่ให้พอสม
ครับ
มา
พอควร
อ่า
ครับ
เออ
ต้องผัดให้เข้ากันดีผัดจนมัน
เออ
เราไปดูข้างล่างกันเถอะ
อ่า
เข้ากันแล้วก็ตักขึ้นมาปั้น
อ่า
ครับ
อ่า
ลูกเท่าแล้วแต่จะเอาลูกใหญ่ลูกเล็ก
อ่า
แค่นั้นก็เสร็จ
อ่า
อ๋อ
แล้วเวลาแป้งเสร็จ ไอ้แป้งเสร็จแล้วก็เอา มาปั้น
ชุบน้ำมันอีก
บีบ ใส่ ใส่ยัดเข้าไป
ครับ
ยัดแล้วก็ชุบน้ำมันใส่ใบตองมันก็หลาย
ใส่ใบตอง อ๋อแล้วก็ไปนึ่งโอเค
วิธีการ เออ หลายวิธีการเหมือนกันนะ
<laughs> นั่น
ครับ
ผมเคยทำอยู่จำได้
ไปเดี๋ยวเราไปชิมกันว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า จะเป็นยังไง
<laughs> เรา
ไปชิม
ที่เขา
ในนายข้างล่าง
แบบนี้ไก่ มันว่าทำไมไม่มันไม่อร่อยเหมือนของป้าวะ
มันเหมือนฝีมือใครฝีมือมันมัน
อ่า
เออนั่น
จะแบบ
ใช่
อืมได้
โกแดงที่แรกโกแดงไปทำ
มีสูตรไม่ใช่ว่าจะทำได้ทุกคนนะมันต้องไป
โกแดงเอาไปทำก็เหมือนไม่เหมือนของเรา
ต้องได้ชิมของจริงก่อน
เออ
แล้วเราก็
บอกเราขี้มือเยอะมากค่ะ
<laughs>
โกแดงเขาเอาไปทำก็ไม่เหมือนของเขาเมื่อปี
เราบอกต้องขี้มือยายนี่แหละ
เออ
ที่แล้วภาษาจีน มาคุยเขาอร่อยนะดูเลยเขาอะภาษาจีนเราไม่ได้ทำใช่ไหม
อืม
เออเขาว่าเขาคิดว่าเราทำเขาเลยไม่เอามา เขาว่า
ยายนี่มันสูตรอะไร
ฮะ
สูตรที่ยายทำเนี่ยสูต
ไส้เค็ม
ฮะ
รอะไรที่ยายทำเนี่ย
ไส้เค็ม
สูตรของยายนั่นแหละ
สูตรอะไรอ่ะ
สูตรขนม
สูตรไหหลำสูตรแต้จิ๋วสูตรอะไรอย่างเงี้ย
เออสูตรอะไร
สูตรแต้จิ๋วสูตรฮกเกี้ยน
เออสูตรฮกเกี้ยนนั่นแหละ
เออสูตรฮกเกี้ยน
เออ
อืม
ไม่ใช่ของแต้จิ๋ว ของแต้จิ๋วเขาไม่ผัดไส้ด้วยเขา
โอ้นี่
น่ะ
ใส่
เห็นไหม
อ๋อ
หัวกระเทียม
เห็นไหมอ่า
อ๋อนี่สูตรแต้จิ๋ว
สูตรฮกเกี้ยน
ฮกเกี้ยน
ฮกเกี้ยนเอา
อ่า
เอาละ
ไหนจีนฮกเกี้ยน
ของยายสูตรฮกเกี้ยน
ฮกเกี้ยนเหรอ
เออฮกเกี้ยน
สูตรแต้จิ๋วเขาไม่ผัดไม่อะไร
อ่าฮกเกี้ยนนี่เพิ่งรู้เนี่ย
อืม
และอา
เออ
ยายอวยพร อวยพรเป็นภาษาจีนได้ไหม
เออ
อ่า
เราอวยพรเลยยาย
ภาษา
อวยพรภาษาจีน
ภาษาฮกเกี้ยนเนี่ย
อ่า
ภาษาฮกเกี้ยนอ่านเนี่ย
อ่า
ถ้าพูดอวยพรตรุษจีนอ่ะอวยพรยังไง
อ่า
จะฟัง
อาสาวตะตูอะ
อ่า
เขาไปได้ผัวคนปีนังแล้วไงสิงคโปร์ เขาพูดได้เว้ยฉันลองดูคนนั้นเข้ามาไง
อ่า อ่าอ่า
เข้ามาตะ
อ๋อ
อ่า
ตูเขาว่าน่ะ เขาพูดภาษาฮกเกี้ยนด้วยเราลองส่งภาษากันดู
อ่า
อ่า
ให้พูดได้เว้ยพูดภาษาเราเลยแหละ
อ่าอ่า อ่
เออ
อ๋อ
ตะโกเขานะ
า
เออลองอวยพรภาษาฮกเกี้ยน
ยายอวยพรภาษาฮกเกี้ยนด้วย
เออ
อวยพรภาษาจีนอ่ะอวยพร
อ่าอวยพร
หลานอยากฟัง
อวยพร
อยากฟัง
ฮะ
อวยพรปีใหม่เป็นภาษาฮกเกี้ยน
เออก็ ซินเจียอยู่อีซินนี้หัวใช้เครือกระแตจิ๋วแหละ ซินเจียอยู่อีซินนี้หัวใช้มันเครือกันเดียวกัน
อืม เออ เออ
มันหนักกว่าหน่อยภาษาฮกเกี้ยนมันจะหนักกว่าแต้จิ๋ว
อืม
แต้จิ๋วนี่เล็กกับฮกเกี้ยนนะ
ก็เท่าก็ภาษาทั่วไปนั่นแหละสินเจียยุอีสินนี้หัวใช้ก็แปลว่าใช้กันทั่วไป
อ๋อ
สมัยก่อนนี่
เนาะ อืม
สาวสาวฮกเกี้ยนจะไป แต่งงานกันหนุ่มแต้จิ๋วยังไม่ดีเลยเขาว่าเพราะแต้จิ๋วมัน
อ๋อ
คล้ายๆว่า อะไรอะ อะไรเขาจะน้อยกว่าใช่ไหม
พี่ปาน อืม
อะไรศักดิ์ศรีเขาจะน้อยกว่าฮกเกี้ยน
อ๋อ
ว่าถ้าฮกเกี้ยนไปขอผู้หญิงแต้จิ๋วได้
มีเหมือนวันนัด
เดี๋ยวโดนแต่จิ๋วโจมตี
ถ้าแต้จิ๋วมาขอผู้หญิงฮกเกี้ยน ไม่ค่อยดีเขาว่าทำกินไม่ค่อยขึ้น
อ้าวมีอย่างนี้ด้วย
สมัยก่อน
อ่าเข้าใจ
สมัยก่อนสมัยก่อน
สมัยก่อนคือเขาเล่ากันมา
สมัย
เขาเล่ากันมาไงตำนาน
อันนี้
เขามีตำนาน
อันนี้ก็ฟังเขามาอืม
ถามคนสิงคโปร์มีแต่ฮกเกี้ยนหรือไงวะ
ไม่รู้
แบบอาตาตู่ค่ะ
ไม่รู้ อืม
ไปได้แฟนสิงคโปร์ค่ะแต่แฟนแกเสียไปแล้ว
อ๋อ
กิมจั่วเป็นอะไรมาไว้ตรงนี้อ่ะ
เขามาเมื่อไหร่
เคยมา
เขามาปีกายปีก่อนมั้งเขามาเนาะ
เหรอ
เออ อาตาตู่ค่ะ
เขามาบ้านเราด้วยเหรอ
ไม่รู้
อาสาวตาตู่
เขาคงมาแวะมั้ง
ก็มากับแม่ย่าเขา
ใช่ไหมเคยมาแวะใช่ไหม
เข้ามา
อ่าไม่งั้นยายจะรู้ได้ไงอ่ะ
ไม่แต่ไม่เคยเห็นไปบ้านเราเลย
ไป
อ่ะ
ไอ้หน่อยก็มา
ไม่เห็นไปบ้านเรา
หนูมาเหรอ
ปีนั้น 2 ปีแล้วบ้าง
อ๋อคงนานแล้วหนูลืม
ย่า
หนูลืม
ใหญ่ทำ
ยายจำแม่น
แม่ตาตู่ก็มา
ยายจำแม่น
หนู เออ
จำแม่น
ยายเขาไม่อะไรไปไหนไงความจำเขาจะหลอไหลจมอยู่ ไอเรามันไปฟุ้งซ่านหมด
ใครยกกิมจั่วมาไว้ตรงนี้อ่ะ
ยายก็ให้เอามาเขาไว้บ่ายอะไรไม่รู้
บ่ายบ่ายนู่น
อ่ะเห็นไหมเนี่ยโก้